อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์แว้นนะคะเราขับมอเตอร์ไซค์แว้น ขับมอเตอร์ไซค์แว้นกันอำเภอเมืองค่ะมาหาเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเออก็คิดถึงนางเนาะไม่ได้เจอกันนานเออก็เมาท์มอย เนเน่มาทำธุระที่ในเมือง นี่นะคะ อย่าตกนะคนเห็นกลัวฝนตกจังเลยแล้วก็ขับรถเรื่อยๆขับรถเบาๆนะ เดี๋ยวต้องไปซื้ออะไรนะ กล้องตัวใหม่ละแล้วก็ต้องไปซื้อ ค่ะ เราต้องซื้ออุปกรณ์นี้ด้วยไหม แกะดูหน่อยสิ ในเมืองนะจ๊ะในเมืองนะจ๊ะในเมืองนะจ๊ะ ถนนบายพาส ขับรถมือเดียวนะแต่เราต้องขับรถช้าๆนะเพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่นะคะมันอันตรายนะขับมอเตอร์ไซค์นะ เออ เราต้องขับรถช้าๆเราประมาทไม่ได้นี่ขายเสื้อผ้ามือสองนะ อันนี้ขายของเอ่อ สิบบาทชิ้นสิบบาท ถ้าที่มาเลเซียมันจะมีเอ่อของยี่สิบบาทนะฝนตกแล้วตรงนู้นเห็นปะ สวัสดีค่ะ ในเมืองนะคะ ที่ในเมืองก็โอเคนะ คุณพี่ขยายกิจการมาในเมืองบ้างค่ะขยายกิจการค่ะ <laughs> แต่ละหมดแต่ไลฟ์สดดูรถรถออกมาแล้ว โอ้ยยังไม่เป็นคุณนายพี่ยังไม่เป็นคุณนายค่ะยังอยู่ตกต่อยธรรมดาปกติค่ะอ๋อหนูมาซื้อของในในนี้ในเห็นไหมร้านร้านในเมือง ป่ะ หนูมาซื้อของที่นาราจ้าเห็นไหมร้านเต็มเลยลูกค้าก็เยอะนะเห็นไหมสองข้างทางเลย จ้าดูรถด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ ดูพูดแต่ไลฟ์สดไม่ดูรถเลยดูข้างหลังรถอันตราย ดูรถก่อนนะคะ อ่ะไฟแดง สี่สิบสี่แล้ว เราจอดดีกว่านะเพราะสามสิบหกแล้ว อ๋อไปหาอยู่จ้า จุ๊บแจงไปหาอยู่เวลาออกมาจากมาเลเซียก็ไปหาเขาฝากฝากมอเตอร์ไซค์ฝากฝากมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ละเออ บ้าน คุณแม่ไปหาอยู่ คุณพี่ขยายกิจการมานาราบ้างนะคะ มาที่นี่ก็ลูกค้าก็เยอะนะคุณพี่นะขยายขยาย สามสองหนึ่งศูนย์โอเคไปค่ะ คนก็ว่าอีนี่ขี่รถลำไรสด อย่านะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแดงนะ เราจะขับรถช้าๆนะคะ นราธิวาสอำเภอเมืองจ้ะ ตาดูถนนอยู่นะคะแต่เอ่ออะไรนะโทรศัพท์ก็ถือไว้แต่ว่าขับรถช้าๆ เพราะมันอันตราย สองข้างทาง ให้เขาไปก่อนอันนี้สถานีตำรวจนราธิวาส หล่อค่ะตำรวจหล่อ ตำรวจหล่อ โกลกก็หล่อจ้าตำรวจโกลกก็หล่อจ้า เราจะไปทางนี้นะคะ จะไปซอยนี้นะคะเอาแบบรถไม่มีนะ ข้างหน้านู้นบิ๊กซีนะถ้าตรงไปอีกก็จะเป็นบิ๊กซี บิ๊กซีสาขาใหญ่จังหวัดนราธิวาสโกโลก็มีแล้วนะบิ๊กซี ตรงนี้จะเป็นคาราโอเกะ อันนี้เขาเรียกว่าซอยวัดเปี้ยนนะคะ ซอยวัดเปี้ยน อะไรเปลี่ยนแปลงที่บินอะไรวะ ขอรับโทรศัพท์ก่อนค่ะ